สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็พบเจอกับปัญหาฝนตกน้ำท่วมนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แสงแดดเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้เป็นอย่างมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำคลิปนี้มาเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับหลายๆท่านที่กำลังมองหาไฟที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ของท่านนะครับผม และนี่คือไฟ Spider Farmer นะครับ รุ่น เอส เอฟ สองพัน เป็น Full Spectrum นะฮะ สองร้อย วัตต์ แอล อี ดี นะครับ เมื่อท่านเปิดกล่องออกมาก็จะเนี่ยฮะ ได้รับเป็นสายเคเบิลนะครับผม แล้วก็มีสมุดคู่มือ ส่วนอันต่อไปนี่ก็จะเป็นเชือกนะครับ ไว้สำหรับติดตั้งเนี่ย สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แผงไฟนี้นะฮะ ก็ควบคุมระยะการปลูกได้ประมาณ สามคูณสี่ ฟุตนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าสำหรับใครเนี่ยที่ปลูกในจำนวนไม่มากนะครับ แต่ต้องการผลผลิตที่สูงเนี่ย ไฟตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนสายสแตนเลสนะฮะ เอาไว้คล้องกับตัวแผงไฟ แล้วก็เกี่ยวเข้ากับตัวเชือกที่เอาไว้ปรับระดับอีกทีนึงนะครับ จริงๆตอนแรกเนี่ยพอเปิดกล่องมามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เขาแพ็คมาเป็นโฟมสองชั้นนะครับ เพื่อกันการกระแทกนะฮะทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลย และตัว heat sink เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยว่าแบบแข็งแรงทนทานนะฮะ เอส เอฟ สองพัน ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับกล่อง dimming นะฮะ หรือว่ากล่องตัวควบคุมแสงไฟนั่นเอง ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถหรี่ไฟหรือเพิ่มไฟให้ตรงตามช่วงอายุของต้นไม้ที่เราปลูกนะครับผมเนี่ยฮะ
ส่วนเรื่องวิธีการใช้นะครับ แล้วก็การติดตั้งใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาและบอกโดยละเอียดเลยนะครับ
ตัวน้ำหนักของแผงไฟเนี่ย ผมว่าผู้หญิงถือได้สบายนะครับ ติดตั้งได้ง่ายมากเลยนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สาม โลนะครับผม เอส เอฟ สองพัน เนี่ย แผงบอร์ดเขาจะเป็น heatsink อลูมิเนียมนะครับ ส่วนตัวแผงไฟเนี่ยเขาเคลือบกันน้ำนะครับผม ส่วนชิปเนี่ยจะเป็นชิปของ Samsung ชิปก็จะมีทั้งตัวแสงสีขาวนะฮะ แสงสีฟ้า แสงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีตัวเอ่ออินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเพิ่มผลผลิตนะครับ ให้ได้มากขึ้นในช่วงออกดอกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกละกันนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาไฟปลูกต้นไม้อยู่นะฮะ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป สิทธิพิเศษสำหรับท่านผู้ชมช่องพันใบฟาร์มนะครับ ใส่โค้ด Spider พันใบลดได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ได้โปรดกด Subscribe และติดตามเราในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ